สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผม บาสเดินป่าพาหลอน ซึ่งวันนี้นะพี่ๆเพื่อน ผมก็จะกลับมาขอหวยเจ้าแม่ตะเคียนอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่1แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่2นะพี่ๆเพื่อน ซึ่งผมก็เพิ่งตื่นมานะพี่ๆเพื่อนพอผมได้ เกิดการง่วงนอนนะ ผมก็ได้นอนตั้งแต่5 โมงตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้ว ผมก็เลยจึงรีบขึ้นมา แล้วก็เปิดคลิปให้พี่เพื่อน แล้วก็เราจะไปขอหวยเจ้าแม่ตะเคียนกัน ซึ่ง ก็เลยปีใหม่มาละพี่ๆเพื่อนผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขออย่าให้มีไข้มีเจ็บกันเลยนะพี่ๆเพื่อน ก็ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้เป็นจริงนะพี่ๆเพื่อนขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ ใครไปเข้าดาวกันที่ไหนเมื่อคืนนะพี่ๆเพื่อนก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนก็โอเคก่อนจะไปผมต้องขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่ๆเพื่อนถ้าพร้อมแล้วก็เราไปกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยไปก็ลืมไปนะพี่ๆเพื่อนซึ่งผมก็ได้เปิดคลิปที่บ้านเดี๋ยวผมก็จะเดินทางตั้งแต่บ้านไปถึงเจ้าแม่ตะเคียนเลยนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็ แบบอากาศหนาวก็พัดมาเรื่อยๆเลยนะพี่ๆเพื่อนก็คือ แบบ ขนลุกหมดแล้ว หนาวมากตอนนี้ ผมก็ต้องเดินทางขึ้นไป เอ้ยผมก็ต้องเดินทางไปหาเจ้าแม่ตะเคียนนะพี่ๆเพื่อน ก็โอเคขออนุญาตเดินทางก่อนพี่ๆเพื่อนครับ กล้องก็แบบอาจจะติดที่ อันนี้นะพี่ๆนะก็ไปครับพี่ๆเพื่อน นี่นะ ของที่ผมเอามาก็คือเป็นกระดาษนี้ก็คือเป็นของน้องนะพี่ๆเพื่อน เสียงอะไรวะ เลยปีใหม่มาแล้วพี่เพื่อนอาจจะยังจุดพลุกันอยู่แน่ๆเลยนะ โอ้ทำไม นี่แหละ
เจ้ามาทำอะไร
ผมมาขอหวยครับเจ้าแม่
มาขอทำไม
พรุ่งนี้หวยออกแล้วครับ โอ้โห ดามีวะ ผมก็ได้ใส่ไฟฉายไว้ในกระเป๋าเป็นไกด์พี่เพื่อน ขออนุญาตปิดแฟลชก่อนนะโอเคพี่เพื่อนผมก็จะจุดธูประหว่างนี้เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยผมก็จะจุดธูปเข้าไปเลยนะครับ
ใครสั่งให้เจ้ามา
ผมมาขอหวยหน่อยนะครับเจ้าแม่ขอแบบเลขเด็ดๆเลยนะเจ้าแม่ครับเพราะพรุ่งนี้หวยก็ออกแล้วครับเจ้าแม่ครับ ได้ไหมครับ เจ้าแม่น้องกุมารทะเลาะกันด้วยครับ
เดี๋ยวแม่จะจัดการพวกมันเอง
ได้ครับเจ้าแม่ครับ เนี่ยด้านนี้ว่างเปล่าด้านนี้ไม่มีก็มีรอยการเขียน ผมก็จะเข้าไปให้เจ้าแม่ รับรู้นะครับพี่เพื่อน
มันคืออะไร
มันคือปากกากับกระดาษครับเจ้าแม่เขียนหวยให้หน่อยนะครับ ผมก็จะไหว้เจ้าแม่ก่อนนะ ทีนี้ผมก็ได้ปักธูป ให้เจ้าแม่ตะเคียนรับรู้นะพี่เพื่อนครับ
เอากี่อัน
ผมขอ2ตัวแล้วก็3ตัวด้วยครับ
พวกนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
เขาจุดพลุกันครับเจ้าแม่
ข้านอนไม่หลับเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
คือตอนนี้เจ้าแม่ก็กำลังจะลงคาถาใส่ตัวเลขนะพี่ๆเพื่อน เสร็จแล้วใช่ไหมครับเจ้าแม่ครับ
ใช่
ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกเจ้าแม่ด้วยว่า น้องกุมารได้ทะเลาะกันครับเจ้าแม่ครับ ซึ่งทะเลาะกันหนักมาก ผมเข้าไปห้ามแล้วน้องกุมารทั้งสององค์ก็ได้เกิดการบีบคอผมเจ้าแม่ครับ ผมเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ไม่รู้ว่าน้องทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ เจ้าแม่ครับ แล้วก็ทีนี้น้องก็แบบหนีกันแบบไปคนละทิศคนละทางเลยอะพี่ๆเจ้าแม่ครับ เจ้าแม่คิดว่ายังไงครับ เจ้าแม่ครับ
เดี๋ยวข้าไปจัดการเอง เดี๋ยวข้าจะเรียกลูกกุมารมาสองคน
แต่น้องกุมารนี่จะอยู่แค่บริเวณบ้านพวกผมเองนะครับ ถ้าพวกผมไม่ไปไหนน้องกุมารก็จะไม่ตามนะครับ
เดี๋ยว ลูกกุมารมาทำอะไรที่นี่ กุมารแดงตามเจ้ามา ส่วนกุมารทองตามเจ้าเบิร์ดไป
แล้วทำไมน้องต้องทะเลาะกันด้วยครับ
ของเล่นน้องน้อยเกิน ของเล่นเจ้ากุมารพังไปอันหนึ่งแล้ว
ก็เลยแย่งกันยังใช่ไหมครับ
ใช่ เจ้าไปต้องไปถวายน้ำแดง แล้วเจ้าต้องจุดแบบนี้ด้วย แล้วเจ้าก็เอาของเล่นไปให้เจ้ากุมาร
อ๋อ ครับ
เจ้าพรุ่งนี้นี่ข้าไม่ได้นอนเลย เฮ้ย
ก็คือเจ้าแม่ครับต้องลำบากใจหน่อยครับเพราะว่ามัน ปีใหม่ครับเจ้าแม่ครับก็เลยเกิดการ ใช้เครื่องเสียงอย่างเงี้ยเจ้าแม่แล้วก็ ปีใหม่ก็จะเกิดการจุดพลุอย่างเงี้ยครับเจ้าแม่ครับ
ถ้าผ่านปีใหม่ไปจะไม่มีแล้วใช่ไหม
ผ่านปีใหม่มันก็จะรอ อันนี้ครับเจ้าแม่ครับลอยกระทงครับ เทศกาลลอยกระทงอย่างเงี้ยเจ้าแม่พอรู้ไหมครับ
พอรู้อยู่นิด
อืมครับ เดี๋ยวผมฝากเจ้าแม่ช่วยเคลียร์เรื่องกุมารให้หน่อยนะครับเจ้าแม่ครับ
ได้เลย
แล้วกุมารทองไปอยู่กับใครนะครับ
เจ้าเบิร์ด
อ๋อก็คือทะเลาะกันเรื่องของเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ แต่กุมารแดง
อ๋อ
ตามเจ้ามา
อืม
อยู่แถวบริเวณนี้แหละ
ครับ
สงสัยพวกเจ้าน่าจะมี เจ้าเบิร์ดก็น่าจะให้น้ำแดงเจ้ากุมารทองล่ะ
อืม
ส่วน เจ้าก็น่าจะให้ น้ำแดงกุมารแดงแน่ๆเลย ถึงจะได้แยกกัน
อืม ก็หวยเจ้าแม่เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอามาดูหน่อยนะครับ นี่นะพี่เพื่อน อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหม ผมวางให้ดีกว่า แป๊บนึงนะพี่เพื่อน ขออนุญาตใส่ไฟฉายตรงหัวก่อน นี่นะ เห็นกันไหมเป็นเลขอะไร แต่เจ้าแม่อันนี้ที่เจ้าแม่เขียน คูดแบบนี้ไม่ใช่นะครับพี่เพื่อน เนี่ยดูนะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ โอ้ นู่นอีกนี่นะพี่เพื่อน ได้มาขอตามคอมเมนต์กันแล้วนะครับ ก็ใครที่ซื้อก็ขอให้ถูกนะครับพี่เพื่อนขอให้ร่ำรวย มีทองเข้ามานะพี่เพื่อนมีเงินเข้ามาขอให้ถูกนะ นี่นะ ไปซื้อกันเลยนะครับซึ่งผมไม่ใช่เป็นคนที่เล่นหวยนะ ก็เห็นพี่เพื่อน คอมเมนต์กันมาผมก็เลยจึงมาขอให้กับเจ้าแม่ตะเคียนเลยนะครับ นี่ก็ผมขอไม่พูดนะพูดผมกลัวอาจจะเป็นเลขเคลื่อนอย่างนี้นะ ผมดูตรงนี้นะ ใครที่อยากเล่นที่ตรงเจ้าแม่ตะเคียนแบบขูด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 อย่างเงี้ยก็เล่นได้นะ พี่เพื่อนไม่ได้ว่าอะไรก็เนี่ยดูเอากันเลย นี่นะ ตามนี้เลยนะครับพี่เพื่อน แล้วเจ้าแม่อุ้ยอะไรกันวะ แล้วเจ้าแม่จะไปตอนไหนครับเนี่ย เอ้ย เจ้าแม่จะไปทำธุระอีกไหมครับ
ก็ว่าจะไปแล้ว
ครับ เจ้าแม่ก็จะไปแล้วนะพี่ๆเพื่อน
ข้าจะไปจัดการเจ้ากุมารแดงอยู่แถวๆนี้นั่นแหละ กับกุมารทอง
ก็คือกุมารทองเจ้าแม่ต้องไปตามอีกใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ ก็ผมขอให้เจ้าแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่ามีไข้อย่ามีเจ็บเลยนะครับ ไปพี่ๆเพื่อน ขออนุญาตออกก่อนนะ ไปครับพี่ๆเพื่อน ก็คืออันนี้ผมเดินมาทางลัดนะ คือเดินมาทางลัดถ้าเดินออกไปจากพ้นตรงเนี้ยก็จะถึงบ้านผมเลยนะพี่เพื่อนหรือถึงทางถนนบ้านผมเลยนะครับ เพราะว่าทางเนี้ยมันใกล้กว่าทางที่ผมเคยไปถ่ายพี่เพื่อนเพราะมันไกลมากเลยนะครับพี่เพื่อนก็เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันใกล้ๆเองนะพี่เพื่อนตอนนี้ก็ถึงละเราลองไปหาดูฝรั่งสักลูกหนึ่งพี่เพื่อนเจ้าแม่ตะเคียนก็จะไปเคลียร์เรื่องน้องกุมารทั้งสองคนนะพี่เพื่อนเจ้าแม่ตะเคียนก็จะไปตามน้องกุมารทองกุมารดำหรือกุมารแดงกลับมานะพี่เพื่อนเพื่อจะให้น้องทั้งสององค์เคลียร์กันนะพี่เพื่อนว่าจะเอายังไงจะทะเลาะกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับนี่ลูกหนึ่งดูว่าใช้ได้ปะยังใช้ไม่ได้พี่เพื่อนเราต้องบีดเอาดูว่าอันไหนพอนุ่มๆอย่างเงี้ยพี่เพื่อนนี่ลูกนึงในใจผมก็น่าจะใช้เอ้ยสองลูกหนึ่งลูกครับไปนะครับพี่เพื่อน อันนี้เป็นต้นอะไรนะ ผมลืมชื่อไปแล้วเนี่ย ต้นอะไรนะ เนี่ยเพื่อน โอ้ย ผมลืมชื่อมันไปละ นี่ก็เป็นบักม่วงนะ มีเนื้อแล้วก็ชมพู่ ชมพู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิบากที่ผมเก็บไว้ขับไปถ่ายคลิปนะเพื่อน นี่เลย คันนี้นะครับ เก็บไว้ขับขึ้นเขา โอเคครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปก่อนพี่ๆเพื่อน ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อน คือตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้ไปขอหวยที่เจ้าแม่ตะเคียนให้กันแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนก็ไปซื้อไปอะไรกัน <coughs> ก็แล้วแต่นะพี่ๆเพื่อน ผมก็ได้ไปขอตามพี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมาแล้วนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนก็แบบได้ให้เลขเด็ดๆมาแล้วนะพี่ๆเพื่อน เจ้าแม่ตะเคียนก็ได้ปลุกเสกด้วยนะพี่ๆเพื่อน ก็โอเค เจ้าแม่ตะเคียนก็ได้ไป จะไปทำธุระเพื่อจะไปตามหาน้องกุมารทั้งสององค์ กุมารดอง เอ้ย กุมารดองอีก กุมารดำแล้วก็กุมารทองนะพี่ๆเพื่อน ไม่รู้ว่าเจ้าแม่ตะเคียนจะไปตามหาเจอหรือเปล่านะพี่ๆเพื่อน ก็ต้องฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อน ก่อนที่จะไปผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ใครที่กดติดตามแล้ว ใครกดแชร์แล้ว ใครกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนด้วย เวลา <coughs> ผมลงคลิปอะไร พี่ๆเพื่อนก็คงจะได้รู้ ก็ฝากเรื่องกุมารด้วย เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อน ไว้เจอกันครับ